อัปเดตแล้วอัปเดตแล้วบนถนนในตอนที่แล้วชูหยวนพูดกับมู่ตัวไม่เป็นไรมู่ตัวเจ้ารับไว้เถอะพลังของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อข้ามากขึ้นเท่านั้นเขาหันไปทางไปเวยยาเม็ดนี้คนธรรมดากินไม่ได้ดังนั้นไปเวยเจ้าก็ไม่มีแต่ถ้าเจ้าอยากจะฝึกฝนก็ให้มู่ตัวสอนเจ้าได้มู่ตัวรับยาเม็ดอย่างตื่นเต้นแล้วพูดกับไปเวยใช่แล้วพี่ไปเวยหากท่านยินดีที่จะฝึกฝนข้าจะสอนทุกอย่างที่ข้ารู้ให้ท่านถึงตอนนั้นพวกเราก็จะได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปเวยคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบกลับเช่นนั้นก็ได้ข้าจะลองดูแต่ข้าอายุเท่านี้แล้วเกรงว่าจะยากที่จะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ตอนนี้ข้าทุ่มเทสมาธิหลักให้กับตงฟางแคปิตอลเรื่องการฝึกฝนค่อยๆเป็นค่อยๆไปเถอะชูหยวนพยักหน้าไปเวยรอให้เจ้าฝึกฝนจนมีพลังปราณแล้วข้าจะช่วยเจ้าอีกทีเอาล่ะสู้ๆนะพูดจบชูหยวนก็หยิบยาเม็ดหนึ่งออกมายาเม็ดที่คนธรรมดาก็กินได้มอบให้ไปเวยยาเม็ดนี้เจ้าเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งกินสรรพคุณคล้ายกับเม็ดที่ให้เจ้าไปครั้งก่อนเทียบเท่ากับคนธรรมดามีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชีวิตเจ้ารับไว้ให้ดีเถอะไปเวยรับยาเม็ดมือสั่นเล็กน้อยเทียบเท่ากับมีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชีวิตหรือเขานึกถึงเมื่อหลายปีก่อนตอนที่แม่บุญธรรมเสียชีวิตความเจ็บปวดในตอนนั้นหากตอนนั้นมียาเซียนเม็ดนี้แม่บุญธรรมก็คงจะไม่จากเขาไปแม่บุญธรรมของไปเวยเพื่อส่งเสียเขาเรียนมหาวิทยาลัยทุกวันกินข้าวเพียงมื้อเดียวทำงานสามอย่างตอนที่ไปเวยเรียนจบมหาวิทยาลัยสามารถหาเงินได้แล้วแม่บุญธรรมกลับล้มป่วยหนักไปเวยมารู้ทีหลังว่าแม่บุญธรรมรู้ตัวว่าป่วยมานานแล้วเพื่อไม่ให้เป็นภาระของเขาจึงปิดบังมาตลอดนี่ก็เป็นเหตุผลหลักที่ไปเวยเกลียดเขาพ่อแม่แท้ๆอีกด้านหนึ่งในสถานีตำรวจเมืองเจียงเฉิงกูเฟยเฟยนำคนบุกเข้าไปในห้องทำงานของหลิวเฉียงจับตัวเขาออกมาทันทีหลิวเฉียงดิ้นรนกูเฟยเฟยเจ้าคิดจะทำอะไรในตำแหน่งข้าเป็นผู้บังคับบัญชาของเจ้านะเจ้ากล้าทำกับข้าแบบนี้หรือเชื่อไหมว่าข้าจะฟ้องไปถึงเยียนจริงกูเฟยเฟยหัวเราะเยาะหลิวเฉียงจนถึงตอนนี้เจ้ายังปากแข็งอีกหรือเจ้าดูนี่สินี่มันอะไรเขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาข้างในเป็นรูปหมายจับหลิวเฉียงเห็นแล้วก็ทรุดลงกับพื้นกูเฟยเฟยประกาศเสียงดังนี่คือหมายจับหลิวเฉียงผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองเจียงเฉิงอาศัยตำแหน่งหน้าที่ร่วมมือกับแก๊งมังกรดำอย่างไม่ถูกต้องมาเป็นเวลานานเป็นร่มเงาให้พวกเขาตอนนี้แก๊งมังกรดำถูกถอนรากถอนโคนแล้วรู้ว่าในหมู่พวกเจ้าบางคนก็มีส่วนร่วมด้วยหลังจากผู้กำกับการคนใหม่เข้ารับตำแหน่งข้าขอแนะนำให้พวกเจ้ามอบตัวเสียโดยดีมิฉะนั้นหากถูกจับได้พวกเจ้าจะเดือดร้อนแน่หลิวเฉียงทรุดอยู่กับพื้นพึมพำว่าหรือว่าแก๊งมังกรดำจะถูกทำลายแล้วเป็นไปไม่ได้ข้ายังรอให้สวีเย่มาช่วยพวกเราอยู่เลยกูเฟยเฟยไม่เกรงใจเลยแม้แต่น้อย หึต่อให้เทวดามาก็ช่วยเจ้าไม่ได้หรอกหลิวเฉียงคลานไปหากูเฟยเฟยจับมือเขาวอนขอหัวหน้าทีมอูเห็นแก่ที่พวกเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแถมยังเคยร่วมมือกันด้วยท่านจะปล่อยข้าไปไม่ได้หรือรับรองว่าจะออกจากฮวาเซียแล้วจะไม่กลับมาอีกข้ามีเงินหลายปีมานี้ช่วยแก๊งมังกรดำแบ่งเงินมาไม่น้อยยินดีจะมอบให้ท่านทั้งหมดเพื่อเป็นสินน้ำใจ ขอร้องละช่วยเมตตาข้าด้วยเถอะ หูเฟยเฟยหัวเราะเยาะใครจะอยากได้เงินสกปรกของเจ้า เจ้าคิดว่าเงินเหล่านั้นยังเป็นของเจ้าอยู่หรือ อย่าพูดมากเลยพาตัวเขาไป เบื้องบนสั่งมาแล้วว่า ให้สถานีตำรวจเมืองเทียนไหของพวกเราจัดการ ชาตินี้เขาอย่าหวังว่าจะได้ออกมา นอนก้นคุกไปเถอะ ในคฤหาสน์ชูหยวน เมืองเทียนไห ชูหยวนจัดการเรื่องของไปเวยเสร็จแล้ว ก็พาเย่โรเวยและคนอื่นๆกลับมา เย่โรเวยกล่าวว่า ชูหยวน สองสามวันที่ท่านไม่อยู่ ที่เยียนจริงเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น ท่านยังจำถังซินเพื่อนสนิทของข้าที่เยียนจริงได้ไหม นางกับท่านลุงถังตายอย่างปริศนา ท่านปู่ของข้าพวกเขามีผู้ต้องสงสัยแล้ว อีกอย่างที่เยียนจริง สถานที่เกิดเหตุอาชญากรรมของตระกูลหลิวและตระกูลกู้ พวกเขาหวังว่าท่านจะไปดู หาเหตุผลไม่เจอ ชูหยวนขมวดคิ้วมีผู้ต้องสงสัยแล้วหรือใครกัน สามารถอยู่ที่เยียนจริง ฆ่าคนมากมายต่อหน้าต่อตาท่านผู้อาวุโสเย่พวกเขา แถมยังไม่ทิ้งร่องรอย คนคนนี้มีฝีมือไม่เบา เย่โรเวยสายหน้าข้าก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่จากน้ำเสียงของท่านปู่น่าจะเป็นคนที่รู้จัก รายละเอียดต้องไปดูถึงจะรู้ ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกเขาจับคนได้หรือยัง ชูหยวนพยักหน้าเช่นนั้นก็ได้ พวกเราไปเยียนจริงสักรอบ ข้าจะช่วยเจ้าลากตัวฆาตกรออกมาให้ได้แน่นอน เย่โรเวยพูดต่อว่ายังมีอีกเรื่องหนึ่ง สำนักชิงเสวียนส่งข่าวมาว่า สำนักสร้างหยางจงหนึ่งในสิบแปดสำนักยุทธก็ถูกคนทำลายล้างแล้ว ทั้งบนและล่างของคน เหลือเพียงศพของเจ้าสำนักคนเดียวที่ยังพอจะสมบูรณ์ คนอื่นๆล้วนศพไม่สมประกอบ ตอนนี้หลายสำนักต่างก็คิดว่าเป็นฝีมือของท่าน บอกว่าจะร่วมมือกับสำนักก้าวพุทธมาหาเรื่องท่าน กลัวว่าวันหนึ่งตนเองก็จะเหมือนกับสร้างหยางจง ชะตากรรมเดียวกัน ชูหยวนหัวเราะเยาะทำลายสำนักหนึ่งจนศพไม่สมประกอบ วิธีการนี้เหมือนฝีมือของพวกมาร ในที่สุดพวกเจ้าก็เผยร่องรอยออกมาแล้ว เขาหันไปทางเย่รั่วเวยรั่วเวย พวกเราไปเยียนจริงก่อน พลังของสำนักชิงเสวียนสามารถต้านทานพวกเขาได้อย่างแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลากตัวฆาตกรออกมา หลังจากร่ำลาทุกคนแล้ว ชูหยวนก็พาเย่รั่วเวยทะยานข้ามมิติ มาถึงเหนือน่านฟ้าเย็นจริงในพริบตา ชูหยวนเอ่ยปากท่านผู้อาวุโสเย่อยู่ที่ตระกูลกู้ พวกเราไปที่นั่นโดยตรงเลยเถอะ วินาทีต่อมาร่างของชูหยวนและเย่รั่วเวยก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศในห้องโถงใหญ่ของตระกูลกู้ กู้ฉางเซิงที่เดิมทีหน้าตาอมทุกข์เมื่อเห็นชูหยวน ก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที ชูหยวน ในที่สุดเจ้าก็มา เย่ฉางเฟิงและกู้ฉางเซิงเห็นชูหยวนและเย่รั่วเวย ใบหน้าก็เผยรอยยิ้ม ชูหยวนถามท่านผู้อาวุโสกู้ ท่านผู้อาวุโสเย่พวกท่านดูไม่ค่อยสบายใจเลย เกิดอะไรขึ้น กู้ฉางเซิงอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมองเย่รั่วเวยแวบหนึ่งไม่รู้จะพูดอย่างไรดี เย่ฉางเฟิงเอ่ยปากไม่เป็นไร ท่านกู้อารั่วเวยอย่างไรเสียก็ต้องรู้ ให้ข้าพูดเถอะ ชูหยวนและเย่รั่วเวยรู้สึกสงสัย เย่ฉางเฟิงและกู้ฉางเซิงเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เรื่องอะไรกันที่ทำให้พวกเขากังวลได้ขนาดนี้ เย่ฉางเฟิงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่ารั่วเวย จากการสืบสวนของพวกเรา ผู้ที่สังหารหมู่ตระกูลหลิวแห่งเยียนจิง กู้เฉิงเจียแห่งตระกูลกู้ทั้งสามคนและหญิงสาวตระกูลถัง ฆาตกรคือกู้เหยียน อะไรนะเย่รั่วเวยตกใจมากเป็นไปไม่ได้ ที่กู้เหยียนจะฆ่าซินเอ๋อได้อย่างไร พวกเขาเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กนะ เย่รั่วเวยอารมณ์พลุ่งพล่าน น้ำตาไหลไม่หยุด ซินเอ๋อฝันถึงที่กู้เหยียนตลอดเวลา นางรักเขามากขนาดนั้นทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ชูหยวนเข้าไปกอดเย่รั่วเวยปลอบโยนเสียงเบาเย่ฉางเฟิงถอนหายใจรั่วเวยพวกเรารู้ว่าเจ้าทำใจยากแต่หลักฐานชัดเจนกู้เหยียนไม่ใช่กู้เหยียนคนเดิมที่พวกเรารู้จักอีกต่อไปแล้วชูหยวนพยักหน้ารั่วเวยตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหยุดไม่ให้มีคนบาดเจ็บล้มตายเพิ่มขึ้นแล้วค่อยให้ฆาตกรชดใช้กรรมให้น้องสาวเจ้าเย่รั่วเวยสะอื้นชูหยวนข้าเสียใจมากจริงๆข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าซินเอ๋อจะตายด้วยน้ำมือกู้เหยียนที่นางรักสุดหัวใจเขาจะเจ็บปวดแค่ไหนพวกเราเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันแท้ๆทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้หลังจากปลอบเย่รั่วเวยแล้วชูหยวนก็พูดกับเย่ฉางเฟิงว่าท่านผู้อาวุโสเย่พาพวกเราไปดูที่เกิดเหตุหน่อยเถอะครับเย่ฉางเฟิงพยักหน้า ได้พวกเราหาร่องรอยอะไรไม่เจอเลยคงต้องให้เจ้าดูแล้วล่ะว่ากู้เหยียนใช้วิธีการอะไรกันแน่มาถึงลานบ้านของกู้เฉิงเจียชูหยวนเห็นร่องรอยบนพื้นก็เข้าใจในทันทีนี่คือร่องรอยที่เหลือหลังจากศพถูกพลังมารกัดกร่อนเขาถามอย่างประหลาดใจท่านผู้อาวุโสกู้พวกท่านแน่ใจหรือว่าเป็นฝีมือกู้เหยียนกู้ฉางเซิงพยักหน้า ใช่ชูหยวนทั้งสามคนนี้เคยล่วงเกินกู้เหยียนหลักฐานชัดเจนชูหยวนขมวดคิ้วแน่นกู้เหยียนเจ้าถึงกับเข้าสู่ทางมารไม่แปลกใจเลยว่าทำไมครั้งที่แล้วที่พบกันข้าถึงรู้สึกได้ถึงจิตสังหารในแววตาเจ้าที่แท้เจ้าก็รู้ตัวตนของข้ามานานแล้วจงใจหลบหน้าข้าเย่ฉางเฟิงมองชูหยวนด้วยความประหลาดใจนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นชูหยวนทำหน้าเคร่งขรึมเช่นนี้ชูหยวนพูดกับเย่ฉางเฟิงท่านผู้อาวุโสเย่หยุดการจับกุมกู้เหยียนทันทีพลังของเขาแข็งแกร่งมากคนของพวกท่านไปกี่คนก็ตายเท่านั้นบอกข้ามาว่าเขาอยู่ที่ไหนข้าจะไปพบเขาด้วยตัวเองเย่ฉางเฟิงสงสัยชูหยวนแม้แต่เจ้าก็ยังบอกว่าเขาแข็งแกร่งมากกู้เหยียนฝึกฝนอย่างไรกันแน่ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ชูหยวนส่ายหน้าไม่ใช่ท่านผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโสเรื่องของกู้เหยียนให้ข้าจัดการเองพวกท่านไม่ต้องยุ่งแล้วตอนนี้เขาเป็นบุคคลอันตรายอย่างยิ่งรีบบอกข้ามาว่าเขาอยู่ที่ไหนเย่ฉางเฟิงถอนหายใจเรียนตามตรงชูหยวนพวกเราตามเขาไม่ทันแล้วครั้งสุดท้ายที่เขาปรากฏตัวคือที่ร้านเหล้าในเมืองปีศาจเมื่อเร็วๆนี้ที่เมืองปีศาจมีคนจำนวนมากเสียชีวิตอย่างปริศนาด้วยอาการโลหิตจางก่อนตายพวกเขาทุกคนชอบไปเที่ยวเล่นที่จิ๋วฉงเทียน ชูหยวนคิดในใจ เมืองปีศาจจิ๋วฉงเทียนดูเหมือนว่าจะทำให้งูตื่นแล้วเขารู้ว่าข้าจะไปหาเขาคนคงจะหนีไปแล้วแน่นอนเขาพูดกับเย่รั่วเวยรั่วเวยพวกเราไปเมืองปีศาจสักรอบข้าจะไปพิสูจน์เรื่องหนึ่งเย่รั่วเวยพยักหน้าได้เลยชูหยวนข้าจะไปเป็นเพื่อนท่านนางยังคงหวังว่าทุกอย่างจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่อยากจะเชื่อว่ากู้เหยียนจะกลายเป็นปีศาจฆ่าคนไม่กระพริบตากู้ฉางเซิงเสริมว่าจริงสิชูหยวนมีเรื่องหนึ่งต้องบอกเจ้าด้วยสำนักสร้างหยางจงก็คือกู้เหยียนทำลายเพราะพลังยุทธของพ่อเขาถูกโจรปล้นไปเจ้าสำนักสร้างหยางจงเป็นคนลงมือชูหยวนพยักหน้าได้ครับท่านผู้อาวุโสข้ารู้แล้ว เช่นนั้นทุกอย่างก็อธิบายได้แล้วสินะเยโรเวยได้ยินดังนั้นก็ยิ่งมั่นใจว่ากู้เหยียนคือฆาตกรคนของสำนักสร้างหยางจงก็ศพไม่สมประกอบที่เกิดเหตุเหมือนกับที่ตระกูลกู้ไม่มีผิดขณะที่เยโรเวยยังคงยืนเหม่อลอยฉากก็เปลี่ยนไป ทั้งสองคนมาถึงเหนือน่านฟ้าเมืองปีศาจแล้วชูหยวนยืนอยู่บนก้อนเมฆมองลงไปยังตึกจิ๋วฉงเทียนเบื้องล่างขมวดคิ้วแน่นเขามองเห็นในทันทีว่าตึกหลังนี้ถูกค่ายกลขนาดใหญ่ครอบคลุมไว้พลังมารพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายานทิพย์กวาดผ่านจริงดังคาดทั้งเมืองปีศาจไม่มีร่องรอยของพวกมันอีกต่อไปแล้วให้พวกเขาหนีไปอีกแล้วคราวนี้ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ชูหยวนในใจโกรธจัดตึกจิ๋วฉงเทียนถูกทางการฮวาเซียปิดล้อมแล้วที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากกำลังตรวจสอบในจำนวนนั้นยังมีร่างที่คุ้นเคยอยู่สองสามร่างเช่นหมิงเยเว่แห่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮวาเซีย เป็นต้นเยโรเวยอดไม่ได้ที่จะถาม ชูหยวนนี่มันเรื่องอะไรกันแน่พี่เหยียนทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ก่อนหน้านี้ที่เย็นจริงข้ารู้สึกว่าท่านมีเรื่องปิดบังท่านปู่ข้าอยู่ชูหยวนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วค่อยๆเอ่ยปากรั่วเวยมีเรื่องหนึ่งที่ข้าไม่เคยบอกเจ้าก่อนที่อาจารย์จะเหาะขึ้นสวรรค์ท่านเคยบอกไว้ว่าในฮวาเซียยังมีคนอีกประเภทหนึ่งอยู่พวกเขาอาศัยเลือดเนื้อของมนุษย์ในการฝึกฝนมีชีวิตอยู่มานับหมื่นปีนั่นก็คือพวกมาร พวกมารที่แข็งแกร่งพลังไม่ได้ไปกว่าผู้ฝึกตนเป็นศัตรูตัวฉกาจของพวกเรามาโดยตลอดเขาชี้ไปยังตึกจิ๋วฉงเทียนเบื้องล่างที่เกิดเหตุฆาตกรรมที่พวกเราเห็นในเย็นจริงก็คือร่องรอยที่เหลือหลังจากถูกพลังมารกัดกร่อนมันเป็นร่องรอยที่เหลือหลังจากถูกสึกกร่อนด้วยพลังงานปีศาจศพหายไปได้อย่างไรตอนนี้ข้าสงสัยว่ากู้เหยียนคือหนึ่งในพวกมารเขาอาจจะ กราบไหว้พวกมารที่ข้าตามหามาตลอดเป็นอาจารย์ ซ่อนตัวอยู่ที่นี่ใช้ค่ายกลใหญ่นี้ดูดกลืนเลือดเนื้อของคนเป็นเพื่อฝึกฝน นี่คือสาเหตุที่คนในเมืองปีศาจเสียชีวิตอย่างปริศนาเมื่อเร็วๆนี้เยโรเวยตกใจ พี่กู้เหยียนทำไมถึงเลือกที่จะเป็นมารข้าคิดไม่ออกจริงๆ ชูหยวนถอนหายใจรั่วเวยเจ้าไม่ต้องเสียใจแทนเขาหรอกการฝึกตนเป็นมารสามารถได้รับพลังที่คนธรรมดาไม่อาจจินตนาการได้อย่างรวดเร็วแต่พลังที่แข็งแกร่งจะทำให้คนหลงลืมตัวตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกมารยิ่งพลังแข็งแกร่งจิตใจก็ยิ่งถูกกัดกร่อนได้ง่ายหากข้าพบเขาข้าจะกำจัดเขาโดยไม่ลังเลอันตรายที่พวกมารก่อให้เกิดแก่โลกนี้ไม่น้อยไปกว่าสี่อสูรร้ายหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเยโรเวยพยักหน้าอย่างเศร้าๆได้เลยชูหยวนข้าเข้าใจแล้วข้าแค่หวังว่าเขาจะไม่ทำผิดพลาดต่อไปอีกชูหยวนปลอบโยนตราบใดที่พวกเขายังอยู่ในฮวาเซียพวกเราจะต้องหาพวกเขาเจอในไม่ช้าก็เร็วตอนนี้พวกเราลงไปข้างล่างกันเถอะค่ายกลที่ทำร้ายผู้คนนี้ข้าจะทำลายมันเสียพูดจบ ร่างของทั้งสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆหมิงเยเว่ในพริบตาหมิงเยเว่ตกใจมาก เมื่อเห็นว่าเป็นฉูหยวนและเย่รั่วเวยใบหน้าก็เผยรอยยิ้มดีใจคุณฉูรั่วเวยพวกท่านมาได้อย่างไรมาหาข้าโดยเฉพาะเลยหรือเขาพูดอย่างตื่นเต้นฮ่าฮ่าฮ่า ชูหยวนหรือว่าท่านคิดได้แล้วว่าจะรับข้าเป็นศิษย์ก่อนหน้านี้ข้าเรียนวิชาควักหัวใจมังกรจากเฟยเสวียข้าฝึกจนควักหัวใจได้แล้วควักทีเดียวแม่นยำเลยนะชูหยวนส่ายหน้าอย่างจนใจเจ้าคิดมากไปแล้วพวกเรามาทำธุระ พาพวกเราเดินชมตึกจิ๋วชงเทียนนี้หน่อยอีกอย่างอพยพผู้คนด้วยคนในตึกทั้งหมดให้ออกมาหมิงเยเว่ทำหน้าผิดหวัง อ้าวมาเพื่อรับข้าเป็นศิษย์นี่เองแต่ชูหยวนคนในตึกกำลังเก็บรวบรวมหลักฐานอยู่ทำไมต้องให้ออกมาทั้งหมดด้วยพวกเราอยู่ในนั้นพบของที่กู้เหยียนทิ้งไว้มากมายไม่คิดเลยจริงๆว่ากู้เหยียนจะกลายเป็นปีศาจฆ่าคนไม่กระพริบตาสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของพวกเราหลายคนก็ตายด้วยน้ำมือเขาจากวิดีโอที่ส่งกลับมาท่าทางตอนที่เขาฆ่าคนน่ากลัวมากแค่คิดก็ยังขนลุกไม่หายเยโรเวยพูดอย่างเคร่งขรึมเอาล่ะหมิงเยเว่พวกเรามีธุระจริงๆเจ้ารีบให้คนออกมาเถอะอยู่ในตึกนานๆไม่ดีต่อพวกเจ้าหรอกหมิงเยเว่ไม่กล้าขัดขืนรีบสั่งให้คนอพยพคนในตึกออกมาทั้งหมดชูหยวนและเย่โรเวยเดินเข้าไปในตึกหมิงเยวอดไม่ได้ที่จะสงสัยแอบตามเข้าไปชูหยวนตรงไปยังชั้นเก้าของจิ๋วฉงเทียนภายใต้การตรวจสอบด้วยยานทิพย์ของเขาก็พบห้องลับสองสามห้องอย่างรวดเร็วหลังจากปลดม่านพรางตาออกแล้วประตูห้องลับก็เปิดออกไอเย็นเยือกโชยมาแตะจมูกหมิงเยเว่ตัวสั่นสะท้านชูหยวนไม่ได้หันกลับมามองพูดว่าเจ้าควรจะใช้พลังปราณต้านทานไอเย็นนี้มิฉะนั้นหากพลังมารเข้าสู่กระดูกเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหมิงเยเว่ตกใจมากรีบปล่อยพลังปราณออกมาไม่หลบซ่อนอีกต่อไปเดินตรงไปยังข้างๆชูหยวนและเย่รั่วเวยเขาถามอย่างประหลาดใจท่านรู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่เป็นไปไม่ได้นะ วิชาการติดตามคนของข้าหมิงเยเว่ในหน่วยปฏิบัติการพิเศษถือว่าขึ้นชื่อเลยนะหรือว่าท่านเพิ่งจะรู้ตัวเมื่อครู่ถ้ารู้แต่แรกข้าก็จะไม่ตัวสั่นแล้วมิฉะนั้นท่านคงจะไม่รู้ตัวแน่ๆชูหยวนยิ้มเล็กน้อยไม่ได้พูดอะไรเย่โรเวยยิ้มกล่าวแม้แต่ข้าก็ยังรู้ตัวตั้งแต่เจ้าก้าวเท้าแรกแล้ว นับประสาอะไรกับชูหยวนแค่ขี้เกียจจะสนใจเจ้าเท่านั้นเองในเมื่อมาแล้วก็อย่าวิ่งซนไปไหนที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าคิดว่าจะง่ายขนาดนั้นชูหยวนนำทางเดินเข้าไปในห้องลับในพื้นที่มืดมิดเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งพลังมารยังคงหลงเหลืออยู่เขาโบกมือขวาคลื่นพลังสีทองกวาดผ่านพลังมารในห้องลับก็สลายไปในทันทีไปกันเถอะที่นี่ไม่มีอะไรแล้วไปดูห้องลับห้องต่อไปชูหยวนกล่าวการออกแบบร้านเหล้าในจิ๋วฉงเทียนซับซ้อนคนที่ไม่คุ้นเคยจะหลงทางได้ง่ายชูหยวนกำลังตามหาค่ายกลของตึกหลังนี้หรือก็คือสถานที่ที่ให้พลังงานแก่ค่ายกลเพียงแค่ทำลายค่ายกลก็สามารถทำลายค่ายกลที่ดูดกลืนเลือดเนื้อของคนธรรมดาโดยอัตโนมัตินี้ได้เมื่อพบห้องลับห้องหนึ่งแล้วชูหยวนก็เปิดประตูออกก็รู้สึกได้ทันทีว่าที่นี่คือกู้เหยียนสถานที่ฝึกฝนเลือดเนื้อที่ตึกทั้งหลังดูดกลืนมาส่วนใหญ่ถูกส่งมายังห้องลับห้องนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นคนสำคัญเป็นพิเศษถึงจะได้ฝึกฝนที่นี่หลังจากขับไล่พลังมารออกไปแล้วสายตาของชูหยวนก็ถูกดึงดูดโดยสิ่งที่ตั้งอยู่ข้างๆซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยสีเทาเขาเดินเข้าไปดูขมวดคิ้วแน่นนี่มันคนนี่นาคำพูดของชูหยวนทำให้หมิงเยเว่ตกใจร้องลั่นคุณชูคำพูดของชูหยวนทำให้ดวงจันทร์กรีดร้องมิสเตอร์ชูไม่ใช่มัมมี่หรือซอมบี้ใช่ไหม เยโรเวยก็ถามอย่างสงสัยเขายังมีชีวิตอยู่ไหมชูหยวนตอบอย่างเย็นชาเขาเป็นคนตายแต่ก็ไม่ใช่คนตายโดยสมบูรณ์เขาคือแม่ทัพมารไม่มีชีวิตแต่สามารถฆ่าคนได้พลังแข็งแกร่งมากแม่ทัพมารหมิงเยเว่ทำหน้าไม่เชื่อท่านแน่ใจหรือว่าไม่ได้ล้อเล่นของแบบนี้จะมีอยู่ได้อย่างไรชูหยวนขี้เกียจอธิบายพูดกับเย่โรเวยว่าแม่ทัพมารตนนี้ยังปรุงยาไม่สำเร็จจึงถูกทิ้งไว้ที่นี่หมิงเยเว่เจ้าหาคนมาแบกเขาออกไปเผาทิ้งเสียเก็บไว้ก็เป็นภัยหมิงเยเว่ไม่กล้าประมาทรีบรับปากชูหยวนพาทั้งสองคนตรวจค้นร้านเหล้าจนทั่วในที่สุดก็พบห้องลับที่มีพลังมาหนาแน่นที่สุดพบเจิ้งเย่ เขาใช้ความคิดเพียงเล็กน้อยค่ายกลและโครงสร้างก็กลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตาตึกหลายแห่งเกิด ระเบิดหลังจากค่ายกลหายไปตึกจิ๋วฉงเทียนก็สว่างขึ้นมากทันทีแสงแดดส่องแยงตาหมิงเยเว่ถามอย่างประหลาดใจท่านทำอะไรลงไปทำไมข้าถึงรู้สึกว่าไม่หนาวแล้วล่ะแถมยังสบายตัวขึ้นด้วยชูหยวนตอบเรียบๆไม่เป็นไรแล้วเรื่องที่นี่จัดการเสร็จแล้วเขาไม่วางใจแม่ทัพมารตนนั้นก็กลับไปยังห้องลับอีกครั้งแล้วเก็บแม่ทัพมารเข้าสู่ห้วงมิติแหวนหมิงเยเว่มองดูจนตาค้างของล่ะชูหยวนไม่สนใจเขาพูดต่อว่าหมิงเยเว่พวกเจ้ากลับไปได้แล้วที่นี่สืบหาอะไรไม่ได้หรอกต่อให้สืบเจอก็ไม่มีประโยชน์กลับไปบอกท่านผู้อาวุโสเย่ว่ากู้เหยียนอันตรายอย่างยิ่งหากมีข่าวคราวให้รีบแจ้งพวกท่านทันทีคนของหน่วยปฏิบัติการพิเศษเห็นเขาแล้วให้รีบหนีไปไกลๆพูดจบอูหยวนและเย่โรเวยก็หายไปในสายตาที่ไม่พอใจของหมิงเยเว่หมิงเยเว่พึมพำคนอะไรกันดูถูกหน่วยปฏิบัติการพิเศษของพวกเราขนาดนี้อยากจะตบเจ้าสักทีจริงๆจะได้ไม่รับค่าเป็นศิษย์ชูหยวนไม่ได้พาเย่โรเวยกลับเมืองเทียนไหแต่กลับหยุดอยู่บนก้อนเมฆมองลงไปยังดินแดนฮวาเซียเขามีเรื่องกังวลใจมากมายรู้สึกว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่คิดไว้มากเย่โรเวยปลอบโยน ชูหยวนท่านกำลังคิดถึงเรื่องของพวกมันอยู่หรือชูหยวนพยักหน้าใช่แล้วพวกมันเหล่านี้แข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้มากพวกเขายังรู้วิธีการปรุงยาแม่ทัพมารที่สาบสูญไปหลายพันปีศัตรูที่พวกเราจะต้องเผชิญหน้าต่อไปแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ กังวลว่าจะดูแลพวกเจ้าได้ไม่ดีและกังวลว่าจะทำให้อาจารย์ผิดหวังเยโรเวยซบไหล่ชูหยวนพูดอย่างหนักแน่น ชูหยวนไม่ว่าอย่างไรข้าก็จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านหากต้องตายข้าก็จะตายก่อนท่าน ชูหยวนพยักหน้า อืมไปเถอะรั่วเวยพวกเราไปสำนักชิงเสวียนสักรอบจากนั้นก็ไปปิดด่านฝึกตนที่เกาะสีเจี้ยนข้ารู้สึกว่าพวกเราคงจะได้ปะทะกับพวกมารในไม่ช้านี้นี่คือภารกิจของพวกเรามารต้องหลบหนีขณะนี้ในสำนักชิงเสวียนจูเก๋อชิงหลงกำลังเผชิญหน้ากับการบีบบังคับร่วมกันของสำนักใหญ่หลายแห่งเขามองผู้เฒ่าหัวล้านคนหนึ่งอย่างเย็นชาสะชิงลองสำนักเก้าพุทธของพวกท่านไม่ใช่ว่าประกาศตนว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลกหรอกหรืออูเต้าลืมตาขึ้น ท่าทางน่าเกรงขามพี่ชิงหลงท่านยังไม่เข้าใจข้าอีกหรือไม่มีตัวข้าไม่มีผู้อื่นเพียงมุ่งสู่จุดสูงสุดแห่งวิถียุทธเมื่อเร็วๆนี้มีคนสังหารหมู่คนในสิบแปดสำนักยุทธหากข้ายังคงนิ่งดูดายก็เท่ากับขัดต่อวิถีในใจข้าจูเก๋อชิงหลงแท่นเสียงเย็นชาพูดจาเหลวไหลต่อให้คนเป็นชูหยวนข้าจริงๆสำนักชิงเสวียนก็จะไม่ยอมให้พวกท่านไปหาเรื่องเขาสินะพวกท่านมาจากไหนก็กลับไปที่นั่นเสียจะดีกว่าอย่าบังคับให้ข้าลงมือแล้วก็ท่านหลวงจีนเฒ่าอู่เต้าในเมื่อท่านอยากจะจุนจ้านนักก็ทำลายกระบวนดาบประจักษ์ชิงเสวียนของสำนักชิงเสวียนข้าให้ได้เสียก่อนแล้วค่อยว่ากัน ท่านคนจากสำนักอื่นต่างก็ซักไซจูเก๋อชิงหลงท่านเจ้าสำนักจูเกอร์พวกเราเคารพท่านในฐานะผู้อาวุโสแต่สำนักชิงเสวียนกลับปกป้องฆาตกรอย่างเปิดเผยนี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่เราเคารพคุณในฐานะผู้อาวุโสเลยยืมมือฉูหยวนกำจัดพวกเราใช่แล้วพวกเรายึดถือสำนักชิงเสวียนเป็นผู้นำมาโดยตลอดพวกท่านปฏิบัติต่อพวกเราแบบนี้ได้อย่างไรพวกท่านจะบีบบังคับให้พวกเราร่วมมือกันต่อต้านสำนักชิงเสวียนหรือทุกคนต่างก็โกรธแค้นต่างก็ขอความช่วยเหลือจากอู่เต้าผู้อาวุโสอู่เต้าขอให้ท่านช่วยตัดสินให้พวกเราด้วยสำนักชิงเสวียนปกป้องฆาตกรครั้งต่อไปสำนักที่ถูกทำลายล้างอาจจะเป็นพวกเราก็ได้อู่เต้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งหันไปมองจูเก๋อชิงหลงพี่ชิงหลงพวกเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันข้ารู้ว่าสำนักชิงเสวียนไม่ได้มีความคิดเช่นนั้นแต่ท่านช่วยบอกข้าได้ไหมว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่ฉูหยวนคนนี้ทำไมพวกท่านถึงได้ปกป้องเขาขนาดนี้จูเก๋อชิงหลงตอบอย่างเย็นชาไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นพวกท่านหาเรื่องฉูหยวนก็เท่ากับหาเรื่องสำนักชิงเสวียนจะสู้ก็สู้ สำนักชิงเสวียนไม่กลัวท่านอูเต้าถอนหายใจในเมื่อท่านดื้อรั้นไม่ยอมฟังเช่นนั้นข้าก็ขออภัยด้วยได้ยินว่ากระบวนดาบประจักษ์ชิงเสวียนไม่มีใครทำลายได้กลับถูกชูหยวนทำลายได้อย่างง่ายดายวันนี้ข้าก็จะมาลองดูสักหน่อยพูดจบอูเต้าก็เหาะขึ้นไปทั่วร่างเปล่งแสงสีทองร่างทองปรากฏจูเก๋อชิงหลงตะโกนลั่น กระบี่ทำลายร่างทองของเขาร่างทองของทูตธรรมะปรากฏขึ้นสะชิงลองดาเครนเฟสติวัล ซอทว่ารอบกายอู่เต้าถูกห่อหุ้มด้วยม่านพลังสีทองพลังกระบี่ไม่อาจทำร้ายเขาได้แม้แต่น้อยประจักษ์เปลี่ยนไปอีกครั้งพายุหมุนกระบี่ก่อตัวขึ้นล้อมรอบอู่เต้าไว้เสียงโลหะกระทบกันดังสนั่นหวั่นไหวพลังอันแข็งแกร่งซัดศิษย์ระดับต่ำบนลานกว้างปลิวไปจูเก๋อชิงหลงและท่านผู้เฒ่าฉีตกตะลึงอย่างยิ่งร่างทองของอู่เต้าแข็งแกร่งยิ่งนักเหนือกว่าที่พวกเขาคาดการไว้มากประจักษ์ในที่สุด ก็รวมตัวกันเป็นกระบี่ขนาดยักษ์ย้ายยาวหลายร้อยเมตรฟันลงมาครั้งเดียวท่ามกลางเสียงดังสนั่นศิษย์สำนักชิงเสวียนต่างก็ร่วงหล่นลงมาไม่ถึงมุมปากเขียนแต่ก็ซ่อนตัวลงไปอย่างรวดเร็วคนจากสำนักอื่นต่างก็โห่ร้องยินดีผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่กระบวนดาบประจักษ์ชิงเสวียนถูกทำลายศิษย์สำนักชิงเสวียนมองอู่เต้าอย่างไม่ยอมแพ้พวกเขารู้สึกว่า อีกนิดเดียวก็จะทำลายร่างอวตารของเขาได้แล้วจิตวิญญาณไม่ถึงพื้นดินมองไปยังจูเก๋อชิงหลงกระบวนดาบประจักษ์ชิงเสวียนสมคำร่ำลือจริงๆแต่ประจักษ์ถูกทำลายแล้วพวกท่านควรจะให้คำอธิบายแก่พวกเราได้แล้วขณะที่จูเก๋อชิงหลงกำลังจะลงมือด้วยตนเองก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากฟ้าดินคำอธิบายท่านต้องการให้ข้าให้คำอธิบายอย่างไรสิ้นเสียง พลังกดดันอันแข็งแกร่งก็ครอบคลุมอู่เต้าเขารีบปล่อยร่างทองออกมาแต่วินาทีต่อมาลำแสงกระบี่สีทองก็ทำลายเกราะทองของเขาในพริบตาอู่เต้ากระอักเลือดออกมาคำหนึ่งในใจตกตะลึงนี่มันพลังอะไรกัน ข้ากำลังต่อกรกับสวรรค์อยู่หรือชูหยวนและเย่รั่วเวยปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศท่าทางของชูหยวนราวกับผู้ครองฟ้าดินพลังกดดันทำให้ทุกคนสิ้นหวังคนจากสำนักอื่นต่างก็ตาค้างไม่เข้าใจว่าพลังยุทธของชูหยวนแข็งแกร่งเพียงใดพลังนั้นทำให้พวกเขารู้สึกหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนท่านปรมาจารย์ชูหยวนจูเก๋อชิงหลงและท่านผู้เฒ่าฉีตะโกนอย่างตื่นเต้นชูหยวนพาเย่รั่วเวยลงมาบนแท่นสูงมองไปยังการเต้นรำที่ยากลำบากอย่างเย็นชาคนของสำนักหยางไม่ใช่ข้าข้าตราบใดที่พวกเจ้าไม่ทำเรื่องที่เป็นอันตรายต่อฮวาเซียข้าก็จะไม่ไปหาเรื่องพวกเจ้าที่ข้าจะพูดก็มีเท่านี้ใครไม่พอใจก็เชิญก้าวออกมาคนจากสำนักอื่นต่างก็กลืนน้ำลายด้วยความหวาดกลัวไม่มีใครกล้าก้าวออกมาผู้อาวุโสชูหยวนพวกเราเชื่อท่านด้วยพลังของท่านไม่จำเป็นต้องโกหกพวกเราพวกเราจะซื่อสัตย์แน่นอนต้องฝึกฝนจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ฮวาเซียเด็ดขาดชูหยวนพยักหน้าไม่เป็นไรแล้วพวกเจ้ากลับไปเถอะจำไว้ว่าข้าไม่ใช่คนใจดีแบบนี้ทุกครั้งคนจากสำนักต่างๆรีบพาลูกน้องของตนเองวิ่งหนีไปทันทีในใจตกตะลึงกับพลังของชูหยวนอย่างยิ่งร่างอวตารของอู่เต้าแม้จะแข็งแกร่งเพียงใดก็ยังต้านทานกระบวนท่าเดียวของเขาไม่ได้นี่จะสู้ได้อย่างไรต่อไปนี้คงต้องทำตัวสงบเสงี่ยมหน่อยแล้วกลับไปแล้วเลิกทำเรื่องชั่วช้าเหล่านั้นเสียทีหลังจากทุกคนจากไปแล้วอู่เต้ายังคงยืนอยู่กลางลานกว้างจ้องมองชูหยวนเขม็งเขาคิดไม่ออกว่า ร่างอวตารของตนเองแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ทำไมถึงต้านทานกระบวนท่าเดียวของชูหยวนไม่ได้หลวงจีนเท่าอู่เต้าท่านทำไมยังไม่ไปอีกหรือว่าอยากจะค้างคืนที่สำนักชิงเสวียนของข้าจูเก๋อชิงหลงถามอู่เต้าถอนหายใจยาวค่อยๆเอ่ยปากผู้อาวุโสชูหยวนขออภัยที่ข้าอาจหาญถามท่านเป็นใครกันแน่พลังยุทธถึงขั้นใดแล้วข้าอู่เต้าทั้งชีวิตมุ่งสู่จุดสูงสุดแห่งวิถียุทธคิดว่าตนเองยืนอยู่บนจุดสูงสุดแห่งวิถียุทธของฮวาเซียแล้วแต่ในวันนี้ถึงได้รู้ว่าเป็นเพียงกบในกะลาหากไม่อาจไขข้อข้องใจในใจได้ชาตินี้ข้าคงจะยากที่จะก้าวข้ามปมในใจนี้ไปได้ขอให้ผู้อาวุโสชี้แนะด้วยชูหยวนกล่าวเรียบๆอู่เต้าพวกเราไม่ใช่คนโลกเดียวกันในสายตาท่านวิถียุทธมีจุดสูงสุดแต่ในสายตาข้าวิถียุทธไม่มีที่สิ้นสุดที่ข้าจะพูดก็มีเท่านี้ท่านไปเถอะวิถียุทธไม่มีที่สิ้นสุดอู่เต้าครุ่นคิดอยู่นานทันใดนั้นก็หัวเราะลั่นข้าเข้าใจแล้วขอบคุณผู้อาวุโสที่ชี้แนะคุณไปศิลปะการต่อสู้จะไม่มีวันสิ้นสุดเขาเข้าใจอะไรกันแน่ จูเก๋อชิงหลงเดินมาหาชูหยวนด้วยความตื่นเต้นท่านปรมาจารย์ชูหยวนท่านหมายความว่าจุดสูงสุดแห่งเทพยุทธไม่ใช่จุดสิ้นสุดของวิถียุทธเหนือกว่าเทพยุทธยังมีระดับอื่นอีกหรือชูหยวนเงียบไปครู่หนึ่งพูดอย่างเคร่งขรึมท่านเจ้าสำนักจูเก๋อเรียนตามตรงเหนือกว่าเทพยุทธจะมีระดับอื่นอีกหรือไม่ไม่รู้ แต่วิถียุทธไม่มีที่สิ้นสุดไม่ใช่คำพูดที่ว่างเปล่าแน่นอนท่านกินยาที่ข้าให้ไปรีบฝึกฝนให้ถึงจุดสูงสุดแห่งเทพยุทธโดยเร็วถึงตอนนั้นข้าอาจจะมีวิธีช่วยให้ท่านเป็นคนแรกที่ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่จูเก๋อชิงหลงตื่นเต้นอย่างยิ่งจริงหรือยอดเยี่ยมไปเลยเช่นนั้นข้าก็มีหวังที่จะเหนือกว่าปรมาจารย์ไปชิงฉวนแล้วสิกลายเป็นตำนานที่เลื่องลือไปชั่วกาลนานเขาหันไปพูดกับท่านผู้เฒ่าฉีศิษย์น้องฉีเจ้าก็เหลืออีกเพียงก้าวเดียวก็จะทะลวงผ่านระดับเทพยุทธแล้วหลังจากกินยาเซียนของท่านปรมาจารย์ฉูหยวนแล้วพวกเราจะต้องปิดด่านฝึกฝนอย่างดีพยายามก้าวเข้าสู่ระดับใหม่พร้อมกันในวันหน้าท่านผู้เฒ่าฉีฝืนยิ้มศิษย์พี่พรสวรรค์ของข้าได้กว่าท่านแต่ข้าจะพยายามจูเก๋อชิงหลงหัวเราะลั่น ดีหวังว่าพวกเราจะมีวันนั้นถึงตอนนั้นพวกเราก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ทั้งหมดมองโลกนี้ใหม่อีกครั้งชูหยวนเจี้ยนจัดการเรื่องต่างๆเสร็จสิ้นแล้วก็พาเย่โรเวยกลับไปยังคฤหาสน์ที่เมืองเทียนไห่การปิดด่านฝึกฝนเป็นเรื่องเร่งด่วนของชูหยวนแต่เขาต้องแจกจ่ายยาเสวียนที่ปรุงไว้ก่อนตามระดับพลังที่แตกต่างกันชูหยวนปรุงยาเสวียนหลายระดับสูงสุดคือยาเสวียนระดับแปดเหมาะสำหรับเขากับน้องสาวเย่โรเวยกินไม่มีผลข้างเคียงใดๆหลังจากกลับถึงคฤหาสน์แล้วชูหยวนก็พาเย่โรเวยไปยังห้องลับใต้ดินปลุกชูซิงเหยียนที่กำลังปิดด่านอยู่ชูหยวนหยิบยาเม็ดสีแดงเข้มสองเม็ดออกมาซิงเหยียนโรเวยนี่คือยาเสวียนระดับแปดอุดมไปด้วยพลังปราณอันแข็งแกร่งพวกเราคนละเม็ดค่อยๆดูดซาบรีบยกระดับพลังให้เร็วที่สุดชูซิงเหยียนฝึกฝนถึงจุดสูงสุดแล้วเผชิญหน้ากับปรมาจารย์กำเนิดปราณแห่งฮวาเซียหลายคนก็ยังมีพลังพอที่จะต่อสู้ได้แต่ชูหยวนกังวลว่าน้องสาวขาดประสบการณ์ในการต่อสู้จริงตั้งใจจะรอให้นางถึงระดับจู้จีแล้วค่อยให้นางได้สัมผัสการต่อสู้จริงมากขึ้นมีอำนาจในการต่อสู้ยาเม็ดล้ำค่าขนาดนี้ให้พวกเราแล้วท่านล่ะจะทำอย่างไร ท่านคือความหวังของพวกเรานะเพียงแค่ท่านข้ามผ่านเคราะห์กรรมได้เร็ววันพ่อแม่ถึงจะฟื้นคืนชีพได้ชูหยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มวางใจเถอะข้ายังมีของพวกเจ้าอีกการยกระดับพลังก็สำคัญเช่นกันเขาหยิบยาเสวียนขั้นต้นออกมาสองสามเม็ดมอบให้เย่รั่วเวยรั่วเวยข้าเคยสัญญากับท่านปู่เจ้าไว้หากปรุงยาสำเร็จแล้วจะส่งให้ท่านเม็ดหนึ่งยาเสวียนหยวนขั้นต้นเหล่านี้เหมาะสำหรับพวกเขากินฝึกฝนให้ดีความสำเร็จจะไม่ต่ำกว่าจูเก๋อชิงหลงยาที่เหลือให้เฟยเสวียชานเตาหลิงเซียวและท่านผู้อาวุโสกู้ฮวาเซียยิ่งแข็งแกร่งภาระของพวกเราก็จะเบาลงเย่โรเวยซาบซึ้งจนดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำ ชูหยวนขอบคุณท่านมากท่านช่างคิดรอบคอบเหลือเกินข้าช่างละอายใจจริงๆชูหยวนพูดอย่างอ่อนโยนคนโง่พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าพูดจาห่างเหินเช่นนี้เลยเขาหยิบขวดยาที่เต็มไปด้วยยาเม็ดออกมามอบให้ชูซินเหยียนซินเหยียนเจ้าไปเยี่ยมครอบครัวท่านลุงถังไห่แทนข้าทีเอายาไปให้พวกเขาด้วยหากถังเซี่ยวเซี่ยวตั้งใจจะฝึกฝนเจ้าก็สอนวิชาให้นางได้หากนางฝึกไม่ได้ก็ให้นางกราบเฟยเสวียเป็นอาจารย์ฝึกฝนวิทยายุทธฮวาเซีย ชูซิงเหยียนพยักหน้าได้ค่ะพี่เรื่องที่ท่านสั่งข้าจำได้หมดแล้วชูหยวนพูดกับเย่รั่วเวยอีกว่ารั่วเวยท่านลุงยาของป้าข้าก็เตรียมไว้แล้วเจ้าเอาสองเม็ดจากขวดของซิงเหยียนไปให้พวกเขาท่านลุงชูไม่มีใจจะฝึกฝนก็อย่าไปบังคับเขาเลยให้เขาทำในสิ่งที่ชอบเถอะชูซิงเหยียนเข้าใจความหมายรีบออกจากห้องลับแล้วปิดประตูเย่รั่วเวยซบเข้าหาออกชูหยวนดวงตาแดงก่ำท่านเพิ่งจะกลับมาก็จะต้องปิดด่านอีกแล้วหรือครั้งนี้ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ข้าจะคิดถึงท่านนะชูหยวนปลอบโยนวางใจเถอะเร็วๆนี้แหละเจ้าก็อย่าขี้เกียจล่ะเรื่องที่บ้านก็ฝากเจ้าด้วยนะเย่รั่วเวยกล่าวอย่างหนักแน่นวางใจเถอะเรื่องที่บ้านและเรื่องของฮวาเซียท่านไม่ต้องกังวลรอท่านกลับมาข้าจะทะลวงผ่านไปยังจุดสูงสุดแห่งจู้จีให้ได้แน่นอนถึงตอนนั้นจะได้ช่วยท่านได้มากขึ้นไม่กี่นาทีต่อมาลำแสงกระบี่สีทองสายหนึ่งก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าชูหยวนมาถึงเกาะสีเจี้ยนบนผิวน้ำทะเลยืนอยู่บนยอดเขาชูหยวนมองไปยังทะเลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตคิดในใจเวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วอาจารย์เส้นทางการฝึกตนของท่านในอดีตคงจะยากลำบากกว่าข้ามากด้วยพลังของตนเองทำลายสำนักมารผนึกสี่อสูรร้ายบรรพกาลศิษย์ยิ่งเคารพท่านมากขึ้น อาจารย์ตอนนี้พวกมารก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งผนึกของสี่อสูรร้ายก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นานศิษย์จะสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านอย่างแน่นอนกำจัดพวกมารโดยลำพังทำลายล้างสี่อสูรร้ายขณะนี้ชูหยวนยิ่งเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่และความโดดเดี่ยวของอาจารย์ตงฟางอวีเขายิ่งแน่วแน่ในใจใช้ความคิดเพียงเล็กน้อยร่างก็ปรากฏขึ้นในถ้ำแล้ว